สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเชือกพอดีไปซื้อเชือกมาทุกคน เป็นเชือกไนล่อนนะครับหรือว่าเชือกขี้ม้านั่นเองนะครับบางคนก็แล้วแต่คนเรียกนะผมไม่รู้ว่าหลายคน เรียกอะไรกันบ้างนะครับเชือกไนล่อนบ้างเชือกขี้ม้าบ้าง นะครับอันนี้เป็นขนาด4มิลนะครับร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยคือเขาขายเป็นแบบยกกิโลทุกคน เขาขายยกกิโลมาเนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้1กิโลนะครับที่ผมได้มาเนี่ย85 บาทนะครับ85 บาทถามว่า มีไซส์อื่นไหมอันนี้ที่ผมซื้อเนี่ยคือเป็น4มิลนะครับนี่อันนี้คือขนาด4มิลก็คือเส้นเท่านี้นะครับ4มิลทีนี้ที่ร้านน่ะเขามี4มิล5มิล6มิล8มิลแล้วก็10มิลนะครับมันก็จะใหญ่ๆขึ้นไปใช่ไหมอันนี้คือเล็กสุดเลยนะอันนี้4มิลนะครับของร้านเขาเนี่ย85 บาทนะครับ1กิโลทีนี้ถ้าเราซื้อเนี่ยไม่ว่าจะคุณจะซื้อ5มิลนะครับ1กิโลก็85 บาทนะครับ6มิลก็85 8มิล10มิลนะครับก็85 บาทเท่ากันนะครับแต่ว่าใครที่ซื้อเนี่ยจะได้ปริมาณความยาวของเชือกน้อยลงไปนั่นเองนะครับถ้าผมซื้อ4มิล1กิโลเนี่ยราคา85 บาทใช่ไหมผมก็จะได้ความยาวนะครับที่ร้านเขาบอกไว้นะครับคือจะได้ความยาวประมาณ 70-85 เมตรเลยนะครับเนี่ย4มิลนะแต่ถ้าซื้อ5มิลนะครับ1กิโลก็จะได้50-60 เมตรนะครับ6มิลก็ประมาณ 40-50 เมตร8มิลก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆนะครับประมาณ 20-28 เมตรนะครับส่วนถ้าเป็น10มิลใหญ่สุดเนี่ยก็จะได้ประมาณ 14-20 เมตรเท่านั้นเองนะครับทีนี้เชือกขี้ม้าเนี่ยเป็นเชือกเขาบางคนก็เรียกเชือกไนล่อนขี้ม้านะมันจะมีความเหนียวนะครับเกลียวเชือกจะแน่นนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานต่อทุกสภาพอากาศนั่นเองนิยมเอาไปใช้ในงานกิจกรรมต่างๆแล้วแต่เลยนะมันเป็นเชือกอเนกประสงค์นะครับผูกมัดสินค้าก็ได้ทำล่ามวัวผูกวัวนะครับใช้มัดตึงต้นใช้มัดต้นไม้มัดสิ่งของโยงกิ่งทุเรียนใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆได้หมดนะก็คือแล้วแต่ ที่จะเอาไปใช้กันนะครับแต่ที่ผมเห็นใกล้ๆตัวเลยก็คือผ้าใบนะครับผ้าใบเวลาใครที่เอาผ้าใบมาติดเนี่ยก็จะได้เป็นเชือกขี้ม้าแบบนี้นั่นเองนะครับผ้าใบที่มันเป็นมีรอกดึงนะก็จะเป็นได้เป็นเชือกขี้ม้าแบบนี้นะแล้วมันใช้ดีมากนะครับผมสังเกตคือแบบมันอยู่ทนนานมากคือเป็น10 ปีนะครับพวกผ้าใบพวกนี้ผ้าไอ้พวกเชือกพวกอะไรที่เขาที่เอามาใช้เนี่ยนะมันอยู่นานมากมันทนมากนะครับแข็งแรงมากหรือว่าบางคนก็คือซื้อติดบ้านเอาไว้ก็เผื่อฉุกเฉินแพ็คของหลังรถแพ็คของอะไรคือเป็นอเนกประสงค์แล้วแต่จะเอาไปใช้งานกันเลยนะครับอันนี้ก็คือมาแนะนำมารีวิวให้ดูกันสั้นๆนะครับว่าเชือกไนล่อนเชือกขี้ม้านะครับตัวนี้ผมได้มา85 บาทนะ1กิโลนะครับขนาด4มิลขนาด4มิลครับก็แล้วแต่จะเอาไปใช้อะไรกันนะครับ และทีนี้นะครับพอเรามีเชือกแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นหูคล้องนะครับหูคล้อง หูคล้องเชือกเนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้อย่างอันนี้นะครับเขาขายเป็นแพ็คหนึ่งอ่ะแพ็คหนึ่ง4ชิ้นแบบนี้นะครับตอนที่ผมได้มาประมาณ50 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาอาจจะแกว่งๆขึ้นลงตามเทศกาลตามแคมเปญต่างๆนั่นเองนะครับนี่เป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ ไม่ขึ้นสนิมด้วยนะนี่ก็ไปเจาะยึดกับกำแพงเอานะครับแล้วก็ เอาเชือกอันนี้มาคล้องจะไปล้างจะไปดึงอะไรผมก็น่าจะไปคล้องแล้วก็เอาใช้แบบผ้าใบคลุมอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้แล้วแต่งานนะแล้วแต่หน้างานครับ ก็มาเอาให้มาดูมารีวิวให้ดู2อย่างนี้นะพอดีมันคู่กันพอดีนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นห่วงคล้องเชือกรูปตัวยูนะครับเอาไว้สำหรับยึดติดกับกำแพงนะครับแพ็คหนึ่งประมาณ 40-50 นะครับ50 กว่าบาท60 บาทแต่ผมว่าแล้วแต่ช่วงแคมเปญนะผมบอกราคาที่แน่นอนไม่ได้นะครับพอดีผมเอามา2อันนี้นะครับก็2อันก็ตีซะ100ตีซะตอนที่ผมซื้อ40 กว่าบาทนะประมาณ46 บาทนะก็ตกอันละ10 กว่าบาท10 11 12 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่เข้าไปดูล่าสุดนะมันน่าจะประมาณมันขึ้นมาแล้วนะครับประมาณ 50-60 บาทนะแล้วแต่ช่วงแคมเปญแล้วกันนะครับแล้วแต่ช่วงเทศกาลราคาก็ประมาณนั้นนะครับใครมีส่วนลดใครมีโค้ดลด ใครมีเหรียญใครมีคอยนะในแอปไหนก็เข้าไปซื้อกันนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะตัวนี้จะเป็นห่วงนะครับ นี่นะยึดกำแพงด้วยน็อตพุก สบายเลยนะครับแล้วก็เอาเชือกคล้องจะไปยึดติดผูกกับอะไรนะครับผมอ่ะก็ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับทั้ง2อย่างเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเชือก4มิลนะ1กิโลนะครับ85 บาทแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ห่วงคล้องเชือกนะครับสำหรับยึดกับกำแพงเป็นตัวยูแบบนี้เลยนะครับมันรูมันใหญ่ดีนะคล้องเชือกแบบนี้ได้สบายเลยนะครับ ทุกคนดูนะครับขนาดของห่วงนี้ประมาณ 1.5 เซนนะครับประมาณ 1.5 เซน นี่เห็นไหมขนาดของรูนะครับประมาณ 1.5 เซนพอดีนะครับเกือบอ่ะ เอาซะว่าไม่ถึง 1.5 หรอกนะขนาดของข้างในนี้ประมาณ 1.2 นะครับ ด้านข้างเนี้ย 1.2 นะครับขนาดของรูแต่ด้านบนเนี้ยก็ได้ประมาณ 1.3 1.4 นะครับผมขนาดของรูนะครับส่วนตัวของแป้นเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ4เซนครึ่งเท่านั้นเองนะครับขนาดของแป้นตัวนี้4เซนครึ่งนะครับความยาวเนี่ยหนาก็ประมาณเซนครึ่งนะครับ กำลังดีไซส์กำลังดีนะครับถ้าเป็นเชือกได้ผมว่าน่าจะได้ประมาณ ใส่เชือกถ้าเป็นเชือกขี้ม้าเนี่ยโหได้ถึงแบบ10มิลเลยนะได้เซนหนึ่งได้สบายๆเลยใหญ่ได้สบายๆเลยเนี่ยเพราะว่าตัวรูเขาประมาณ1เซน 1.2 1.3 เซนนี่แหละครับใช้ได้นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะ ใครสนใจอะไรก็ไปซื้อกันนะครับใครพอดีมีใครมีโปรเจกต์งาน DIY อะไรที่บ้านที่จะทำนะก็หาห่วงตัวนี้อยู่ก็จัดไปได้เลยนะครับอันนี้ผมก็มารีวิวทั้งห่วงทั้งเชือกให้ดูเลยนะครับตัวห่วงอันเนี้ย มันมาทางจีนนะจะส่งช้าหน่อยนะครับแต่ว่าเชือกมาเร็วเชือกมาในไทยนะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ที่ผมแปะให้เดี๋ยวผมจะหาลิงก์ที่ส่งจากไทยให้ดีกว่านะตัวห่วงตัวนี้ครับจะได้จะส่งเร็วๆหน่อยนะครับราคาอาจจะแพงขึ้นมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่า4ชิ้นแบบนี้ก็ได้ไม่ถึง100หรอกประมาณ60กว่าบาทนะครับ60-70นะหรือว่าถ้าเกิดขายแยกเป็นอันเนี่ยผมเห็นอันนึงก็ประมาณ20กว่าบาทแล้วถ้าขายแยกเดี่ยวนะถ้าร้านในไทยอ่ะก็ซื้ออันก็เซตนี้ก็เท่ากันพอดีนะครับอาจจะแพงกว่านิดหน่อยให้มันจัดส่งเร็วนะจะได้พร้อมใช้งานนะครับก็ร้อยกันไปแบบนี้เลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ